เดี๋ยวจะไปหาหลวงกิจ หลวงกิจทำอะไรนั่นน่ะ
เว้ยน้ำเอาปูนมาละลายน้ำ ว่าเจอมันล่ามามันติดอะคนคนใต้เรียกมันล่ามันติดมาจากลาดโลนึงว่าได้ อีบวช
บวช
บวชนำบวชน้ำมันติดนี่กะตี บวชมันติด เนี่ยเจน้ำปูนมันสัก ที่บ้านที่พ่อประวาแต่เรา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 บวชเนี่ยเราทำชิ้นเล็กเราไม่ได้ทิมชิ้นใหญ่เหมือนกับเฉือม เนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวมา ปอกเปลือกนี่ก่อนมันก่อน เนี่ยมัน นี่ คือมานี่ ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ล้างเรียบร้อยแล้ว ปอกก่อน มีแล้วนี่ดีนะพี่น้องเออนะมีจำได้ค่ายถ้าเคยอยากได้นะ ตักใต้กลองใต้คอมเมนต์ก็ได้นี่
มีดสารพัดประโยชน์
จ่าย มีนี่มีห้าอย่าง หนึ่งปอกหลากลงหลาง ซอยขึ้นบนก็ได้ สรุปว่ามันจะได้ประหยัดเวลาขึ้นบนลงหลางมาเนี่ยครับคุณจะตั้งนะ ข้าวโค้งนะตามซอกตามมุมสุดยอดเลย นี่ ปักนี่ เครื่องปักเดี๋ยวปอกตั้งก่อน นี่เห็นไหมกดมันสามารถเชยได้นะ ไหมเชยก้าวไปได้เลยหรือว่าตะวัดได้ ถ้าว่าเคยไม่จำนั่นไม่จำนั่นนะหลากต่างเดียวแต่ถ้าว่าเคยคิดว่าเก่งกันหลากขึ้นบนหลากลงหลางขึ้นบนลงหลาง เนี่ยมีสุดยอด อินรานะอินราหนังออกแควกแควกออกอืม ไม่ว่าปันพื้นนี่ดีว่า เขาเรียกดีว่าไม่ไม่ธรรมดา เนี่ย
อุ้ยมันดีกว่าใช้มีดเยอะเลยอะ
อืมเห็นไหมนะซัดว่าออกอืมมัน นี่นึ่งปอกซ่องซับจริง นี่ นี่เจเจนำผุนไส้ ไว้สักสิบห้าถึงยี่สิบนาที นะ เวลาบวช นะบวช บวชมัน มันจะได้ไม่ไม่เละ โอเค ใส่กะทิ มันเทศ เติมน้ำตาล เนี่ยแต่จบว่านหมากก็ใช้ว่านหมากนะครับนี่จะใช้สัก อ่าสามร้อย ประมาณสามร้อยกรัม โอเคนี่ ตามด้วยเกลือประมาณหนึ่งช้อนแต่ว่าอันนี้ใช้ช้อนนี่ช้อนเล็กใส่ร่องกลางก็แล้วกัน คนอีกที่นึง เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะเดือดแล้ว เช็คเลยมันว่าสุกหรือไม่ อืมลองใจจอนกดดู อ่าสุกแล้วพี่น้อง ตักดูหูซี่สวยนะใจไส้นี่ อืม อ่ะ ร้อนพี่น้องเอ้ย ชิมเลยชิมเลย ชิม อืม เพื่อนๆลองไปทำเลย เป็นกระดมว่านปืนบานเลย ไม่ต้องกินได้หมาก มันกะทิใส่เกลือใส่น้ำตาล ว่านหมากใส่หมากว่านน้อยใส่น้อยแล้วแต่ชอบ อืม ได้แรงออกคุณน้องอยากอยากทำได้ ไอ้ไงกระดมว่านแบบใหม่ไอ้วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวลูกคิดไปกินก่อนบอกไอ้ยะจะเรื่องหาเราวันนี้พุ่งปลิ้นแน่นอนเลยพี่น้องเออไปก่อนกับสวัสดีครับสวัสดีครับ